และนี่คือหน้าจอ Gaming Generation ใหม่ล่าสุดจาก เอ็ม เอส ไอ นะครับ จอโค้ง สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ในราคาเริ่มต้นเพียง หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะ โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับมีให้เลือกด้วยกัน สอง ขนาดด้วยกันนะครับ จี สอง เจ็ด ซี สี่ เอ็กซ์ นะครับในขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัว จี สามสอง ซี สี่ เอ็กซ์ นะครับขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาหน้าจอโค้งสำหรับเล่นเกมดีๆ ราคาคุ้มๆสักเครื่องนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน โดยรุ่นที่เรานำมารีวิววันนี้นะครับจะเป็นขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับหรือว่า เอ็ม เอส ไอ จี สอง เจ็ด ซี สี่ เอ็กซ์ นั่นเอง ความละเอียดนะครับเป็นแบบ Full เอช ดี Panel วี เอ นะครับเป็นจอโค้งขนาด หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นะครับที่โค้งรับเข้ากับสายตาของเราได้เป็นอย่างดี รองรับ Adaptive Sync ด้วยนะครับ รวมถึงให้ Refresh Rate มาสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ Response Time ต่ำเพียง หนึ่ง millisec เท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะมาก ๆ เลยนะครับในการเล่นเกมรวมถึงเอาไปแข่งขัน e-sport ในระดับมืออาชีพนะครับ โดยเฉพาะกับเกมที่เป็น เอฟ พี เอส เกมรถแข่งเกมต่อสู้นะครับ โดยเกมพวกนี้เนี่ยต้องการภาพเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะฮะ การที่เราเล่นบน refresh rate สูงนะครับ แล้วก็ response time ต่ำเนี่ยก็ช่วยเรื่องของการตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีเทคโนโลยีถนอมสายตาอย่าง Red Blue Light แล้วก็ Anti Flicker มาให้ด้วยนะครับ จอโดยทั่วไปเนี่ยอัตราการกระพริบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับ อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ แต่ก็อาจจะทำให้สายตาของเราเนี่ยมีความเมื่อยล้าแล้วก็ตาแห้งได้นะครับ เจ้า Anti Flicker ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยการลดการกระพริบของหน้าจอทำให้เราสามารถจดจ่อกับการเล่นเกมการทำงานของเราเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของสีสันนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีค่อนข้างตรงเลยทีเดียวครับ ค่าขอบเขตสีของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เลยนะฮะ รวมถึงยังมี เอช ดี อาร์ นะครับที่ทำให้ภาพชัดยิ่งขึ้น ขอบเขตสีกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะ มาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับ จี สอง เจ็ด ซี สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เครื่องนี้มีดีไซน์ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยตามสไตล์ของ เอ็ม เอส ไอ เท่โฉบเฉี่ยวให้อารมณ์ความเป็น gaming นะครับ งานประกอบสวย ขาตั้งเป็นอลูมิเนียมนะครับ ลักษณะเป็นรูปตัว V นะครับ แข็งแรงมั่นคง ประกอบและถอดค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้น็อตแค่ สี่ ตัวนะครับ มีช่อง VESA mount ที่สามารถติดตั้งกับผนังหรือว่าขาแขวนจอได้นะครับ การสั่งงานนะครับก็ทำได้ง่ายนะครับ ผ่านปุ่มอนาล็อกสีแดงที่โดดเด่นด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ประกอบไปด้วย ดี ซี in สำหรับต่อไฟนะครับ Display Port หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตนะครับ ปิดท้ายด้วย Earphone out สำหรับเสียบ Headphone สำหรับการใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับสำหรับการตั้งค่าการสั่งงานนะครับ ก็สามารถทำผ่านเจ้าตัว controller ด้านหลังได้เลยนะครับผมมีโหมดให้เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เอฟ พี เอส โหมด Racing นะครับ โหมด อาร์ ที เอส โหมด อาร์ พี จี นะครับ Night Vision ก็มีเช่นกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้แบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รวมถึงยังมีฟังก์ชัน Smart Crosshair นะครับที่ทำเป้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวเป้าเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนสีตามพื้นหลังของเราด้วยนะครับทำให้เนี่ยเราเห็นเป้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ โดยตัวนี้นะครับสามารถปรับเป็นแบบ auto ได้นะครับ อย่างเช่นพื้นหลังของเรานะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นสีดำเป้าก็จะเป็นสีขาวนะครับ หรือว่าถ้าพื้นหลังเป็นสีขาวเป้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ผมก็สามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นเป้าของเราได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในส่วนของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ มีภาษาให้เลือกหลากหลายนะครับ รวมถึงภาษาไทยของเราก็มีให้เลือกเช่นกันนี่เผื่อใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ผ่านเจ้าตัว controller ด้านหลังสีแดงของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนี่เห็นไหมว่า auto crosshair แบบเปลี่ยนแบบ auto เนี่ยมันจะเปลี่ยนตามสีของพื้นหลังเนี่ยเวลาเราเป็นสีเหลืองอะไรเนี่ยเพื่อให้เราเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยครับว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง สำหรับเกมเมอร์และนักกีฬา e-sport นะครับผมที่ต้องการหน้าจอดีๆนะครับแล้วก็คุ้มค่าตอบโจทย์การเล่นเกมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปช็อปกันได้เลยครับที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงสปปลาวด้วยนะครับแล้วก็ Advice Online ก็มีให้ช็อปเช่นเดียวกันนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับผมในรุ่นของ จี สอง เจ็ด ซี สี่ เอ็กซ์ นะครับราคาจะอยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนใครนะครับที่อยากได้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นมาแต่ได้ฟังก์ชันแบบนี้นะครับก็ไปเลือกช็อปตัวที่เป็น จี สามสอง ซี สี่ เอ็กซ์ นะครับผมตัว สามสิบสอง นิ้วนั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมการรับประกันแบบ Pick Up and Return นะครับผมประกัน สาม ปีด้วยกันนะฮะถ้าลงทะเบียนกับ เอ็ม เอส ไอ Member Center นะครับก็จะได้รับประกันเพิ่มอีก สาม เดือนนั่นเองนะฮะก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ กิจกรรมโดนๆรวมถึงรีวิวแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ